สวัสดีครับ วันนี้ก็จะอยู่กับโปรแกรมมือถือนะฮะก็คือ นะครับ <coughs> พอดีผมลงรูป ผู้หน้าผู้หญิงนะฮะโดยที่เป็นรูปของผมนะฮะ หลายคนถามว่าใช้แอปอะไรนะวันนี้จะมาแนะนำนะครับคือชื่อว่า faceapp นะฮะนะครับพิมพ์นะครับ faceapp เข้าใน App Store นะครับ โหลด faceapp มาแล้วครับแล้วก็ติดตั้งแล้วกดเปิดนะฮะ นะฮะ <laughs> อันนี้คือรูปน้องสาวของผมนะฮะเนี่ย <laughs> นะครับ มันสามารถเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้ชายได้นะฮะสนุกมากนะแอปเนี่ยนะฮะ นะครับเรามาแล้วก็เปิด หารูป สักรูปหนึ่งที่เห็นหน้าตัวเองชัดๆนะครับหรือหน้าที่ เราต้องการนะฮะนี่ฮะพอเราเปิด รูปมามันจะมีให้เลือกใส่เคราใส่ยิ้มอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะ สามารถเล่นได้นะฮะ เนี่ยยิ้มนะ <laughs> นะครับแต่นี่เรามาจะเปลี่ยนเพศกันนะฮะก็คือเนี่ย เป็นเพศผู้หญิงนะครับจากผู้ชายนี่นะครับเป็นเพศผู้หญิง นะครับนี่นะครับ แอปเนี้ยสนุกมากนะครับผมว่ามัน เหมาะสำหรับการ เล่นยามว่างนะฮะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะสนใจเอาไปเล่นนะครับสามารถโหลดลองเล่นดูได้ฮะ มีนะครับ หลายหลายอย่างให้เราเล่นนะฮะเป็นนะครับหน้าเหมือนดารานะฮะ ใช้ปุ๊บเนี่ย นะฮะหน้าอยู่เหมือนณเดชน์เลยนะฮะเหมือนศัลยกรรมมานะ <laughs> นะครับอันนี้ เป็นแอปที่ สร้างความฮือฮาได้เยอะมากนะอันนี้เป็นรูปน้องสาวผมนะเป็นผู้หญิงนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เขานะครับ เป็นผู้ชายนะฮะ ลองดูนะฮะ <laughs> นะครับดูแบบมีหนวดโอ้โห อย่างเนียนนะฮะแอปนี้คาราวะเลยจริงๆนะครับโอเคลองไปเล่นดูกันนะครับชื่อว่าแอป faceapp นะครับโหลดกันได้ฟรีๆทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับก็ลากันไปก่อนครับผมขอบคุณครับ